กิจกรรมโปรโมชั่นส่งท้ายปี Cyber Week พบกับส่วนลดสุดคุ้ม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม พบกับไอเทมและสิทธิพิเศษสุดคุ้มมากมาย มาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้มาพร้อมเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง คะแนนไซเบอร์ สำเร็จภารกิจกิจกรรม หรือใช้ ยู ซี เพื่อรับคะแนนไซเบอร์ และรับรางวัลไอเทมสุดพิเศษ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม ในช่วงกิจกรรม รับคะแนนไซเบอร์โดยสำเร็จภารกิจประจำวันหรือใช้จ่าย ยู ซี รับชุดเซตระดับ Legendary ชิ้นส่วนตรา Mythic คูปอง Cyber Week หกร้อย ยู ซี และอื่นๆ รับแพ็คพิเศษ Cyber Week ด้วยคะแนนไซเบอร์ที่เหลือ ประกอบด้วยตรา Mythic ชิ้นส่วนวัตถุดิบดัดแปลง คูปองส่วนลด และรางวัลสุดเซอร์ไพรส์อื่น ๆ อันดับคะแนน Cyber Week ในช่วงกิจกรรม Cyber Week ผู้เล่น top หนึ่งร้อย ที่มีคะแนนสูงสุดจะได้รับฉายาสุดพิเศษ ชุดเซ็ตสำหรับ Cyber Week สูงสุดคือได้รับ ยู ซี คืนเต็มจำนวน ซื้อชุดเซ็ต Cyber Week ในราคาสุดพิเศษ ชุด Cute Puppy คืน ยู ซี รับ ยู ซี คืนเต็มจำนวนเมื่อคะแนนไซเบอร์ถึงตามจำนวนที่กำหนด สิทธิพิเศษ เซ็นชื่อไซเบอร์ เซ็นชื่อทุกวันเพื่อรับของขวัญ ซื้อ ยู ซี เพื่อรับรางวัลเพิ่ม ในช่วงกิจกรรมเซ็นชื่อทุกวัน เพื่อรับแพ็ค lucky คูปองกล่องพรีเมียม เอ จี และอื่นๆ ซื้อ ยู ซี จำนวนเท่าใดก็ได้ เพื่อรับรางวัลไอเทมเซ็นชื่อเพิ่ม ร่วมสนุกใน Cyber Week ตอนนี้ เพื่อเพลิดเพลินกับส่วนลดประจำปีสุดพิเศษ